อันนี้เราเจอตู้พิเศษนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จอดอยู่ที่หัวลำโพงนะครับ รถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่สองนะฮะ จอดรอที่ หัวลำโพงเลยครับ เป็นตู้นำเที่ยวนะครับ แต่วันนี้มันเป็นวันพฤหัสนะฮะ รถจะวิ่งเสาร์อาทิตย์นะครับส่วนมากอันนี้ก็น่าจะจอดยาวเลย รอเสาร์อาทิตย์นะฮะ รถนำเที่ยว เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะ ยาวเลยนะครับนู่นละ สุดท้ายชานชาลาเลย ก็พาเดินชมนะครับ นี่ก็เป็นตู้ที่หกนะครับมานี่ตู้ที่เจ็ดเมื่อกี้นี้ นยาวไปข้างหน้าเลย พาเดินชมครับพาเดินชม เดินยาวๆกันเลยนะครับ หอบเหมือนกันเหนื่อยนานมาทีเดินไกล
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และดูแลความปลอดภัยผู้โดยสารที่มาใช้บริการ
เป็น
ผู้โดยสารทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัย
ตู้ ยังใหม่เอี่ยมเลยนะน่าใช้งานมาก
ภายในหนึ่งนาที และตลอดระยะเวลาการเดินทางตลอดถึงและนั่ง โดยเว้นระยะห่างระหว่างกัน ลดการพูดคุยบนขบวนรถ
อันนี้ก็จะเป็น
การรถไฟจะอนุเคราะห์
จริงๆบอกต้องบอกว่าสีเทาคาดแดงนะครับ
ร่างกายจนกว่า
ตรงหน้าต่างจะคาดสีแดง
ไม่อนุญาตให้ใช้บริการ
ส่วนตัวขอบบนขอบล่างนี่จะเป็นสีออกเทานะสีควันบุหรี่ ซึ่งก็เป็นสีใหม่นะฮะ สีเดิมที่เราเห็นก็ไม่ใช่สีนี้นะฮะ อันนี้ตู้สองฮะข้างบน เหมือนเป็นเตียงนอนแบบข้างบนมองเห็นนะฮะ อันนี้คันที่หนึ่งนะฮะเดินมาไกลเหมือนกัน ส่วนคันข้างหน้านี้ก็จะเป็นรถ power car นะครับ อ่ะเป็นรถ power car เชื่อมไฟนะครับ เชื่อมไฟ เป็นรถที่ผลิตไฟให้กับตู้ขบวนต่างๆนะครับ รถ power car ตอนนี้บ้านเรามีอยู่แปดคันนะครับ นี่ก็คือรถ power car นะครับ ที่เชื่อมอยู่กับขบวนรถ ขบวนพิเศษที่จะไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะ power car คันนี้ก็ทำหน้าที่ปั่นไฟให้กับทุกตู้นะครับ ลดการใช้น้ำมันของทุกตู้เลย เพราะว่าเดิมทีเนี่ยแต่ละตู้ก็จะต้องปั่นไฟใช้เองนะครับ ตู้ใครตู้มัน พอมีตู้ power car ก็คือใช้ไฟจากตู้นี้เป็นหลัก แล้วก็โยงไปถึงตู้อื่นๆเลยนะครับ ตู้อื่นก็ไม่ต้องใช้น้ำมันปั่นไฟแล้ว คือประหยัดไฟไปเยอะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย เออเดินมาไกลเหมือนกันนะหอบ นี่คือตู้ power car ครับ ถ้าจำไม่ผิดปัจจุบันเราจะมีอยู่แค่แปดคันนะที่ผลิต แต่ก็กำลังประมูลใหม่นะครับ อีกสิบสองคัน ก็จะ ประมูลเสร็จ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ครับ น่าจะเริ่มยื่นซองกันสิ้นสุดนะ แล้วก็จะเริ่มประกาศอีกทีนึง อันนี้ก็มาชมขบวน พิเศษนะเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ขอบคุณทุกคน สวัสดีครับ